ไอ้ชุดที่ใส่มาเนี่ยคงไม่ปริเพราะต้องนั่งหรอกนะ ขนาดยังไม่ปริขาด ยังปิดอะไรอะไรไม่ค่อยมิดเลย พวกหากินตามไนท์คลับกับพวกหมอนวดน่ะเขาแต่งอย่างนี้กัน ไว้ล่อตาผู้ชายไม่ใช่เหรอ รู้ว่ามาแต่งทำไมอ่ะมันทำให้บ้านนี้มัวหมองหมด คุณป้าไม่ชอบเลยค่ะ แต่เธอคงชอบสินะ ท่าทางเธอดูมันปราดเปรียว สวยเฉียวเฉียวแต่งตัวหวาดเสียวอย่างเงี้ยเพื่อนผู้ชายคงติดเป็นขโยงสินะ ไม่ถึงกับเป็นขโยงหรอกค่ะเพราะคุณพ่อคุณแม่ก็พอจะอบรมดิฉันมาดีบ้างค่ะ อ๋ออย่างนั้นเชียวเหรอจ๊ะ เธอรู้มะ ฉันอบรมแต่สิ่งที่ดีให้ทิวาเข้ามาตั้งแต่เล็กๆอ่ะคบแต่คนดีๆเขาเลยซื่อเกินไปสำหรับผู้หญิงเก่งๆไม่ทันเธอเหมือนเพื่อนผู้ชายของเธอหรอกนะจะบอกให้ ฉันกลัวจะล้างเธอไว้ไม่อยู่นะสิพ่อทิวาฉันน่ะคุณป้าคะ คุณป้านึกถึงดิฉันในแง่ที่เป็นมงคลแล้วก็เป็นธรรมบ้างได้ไหมคะ ตลอดชีวิตของดิฉันน่ะไม่เคยทำอะไรผิดทำนองคลองธรรมเลยแล้วก็เพื่อนๆของดิฉันไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่อุบาทอย่างที่คุณป้าว่าภาพไว้หรอกค่ะ มีแต่เพื่อนดีๆเพื่อนผู้ชายก็ดีๆทั้งนั้นใช่ไหมแน่นอนที่สุดค่ะ อยากจะเชื่ออยู่หรอกแต่ในตาเธอน่ะมันหลุกหลิกเหลือเกินรู้ไหม ไม่ใช่หลุกหลิกหรอกค่ะ เขาเรียกว่าร่านเจ้าค่ะ รูปร่างอย่างเงี้ย ผมสยายอย่างเงี้ย หน้าตาอย่างเงี้ย จมูกอย่างเงี้ย ปากเพเยอย่อผู้ชายอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหุ่นเซ็กซี่เจ้าค่ะ คุณป้ารู้จักเซ็กไหมคะ สมัยคุณป้าเขาเรียกว่ากามเจ้าค่ะ รู้ดีใช่ไหมเจ้าคะ ปากคอเราะรานนะ ฉันเห็นเธอตั้งแต่วันแรกก็ดูไม่ผิดว่าเธอเป็นผู้หญิงประเภทไหนเพราะลักษณะของเธอมันฟ้องเอง ตั้งแต่หัวจดเท้าเลย มันบอกได้เลยว่าเธอน่ะมาจากคนชั้นไหนค่ะ ดิฉันอาจจะต่ำในสายตาของคุณป้า แต่จิตใจแล้วก็ปากของดิฉันไม่สกปรกพอที่จะเสียดสีเหน็บแนมชาวบ้านโดยไม่มีเหตุผลแล้วค่ะ นี่เธอด่าฉันเหรอ มีความรู้สึกไวก็คิดเอาเองสิคะ ทำร้ายนะ
คุณแม่ มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วคุณนก ลืมแล้วเหรอว่าผมพาคุณมาที่นี่ทำไม ทำไมคุณยังใช้อารมณ์เก่าอีกล่ะ
ให้เขากลับไปเถอะแม่คิดว่าแม่ไม่มีวาสนาจะได้เข้าไว้เป็นสะใภ้หรอก
พูดสิคุณ พูดสิว่าทำไมเมื่อเราตกลงกันแล้วนะคุณยังทำอย่างนี้อีก คอยเป็นอริกับแม่ผม ทำไม เพราะอะไร เพราะอะไร อยากให้เราสิ้นสุดกันนักเลย
ที่ว่า คุณไม่ต้องพูดแล้วว่าเราสิ้นสุดกัน ฉันจะพูดเองคราวนี้ เราสิ้นสุดกัน ได้ยินไหม ฉันพูดว่าคุณกับฉันน่ะสิ้นสุดกันสักที